สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ หลังจากที่รายงานสถานที่ไปเรียบร้อยพี่น้องนี่ รถบงรถบัสเขาก็เริ่มมากันแล้วครับทยอยมากันครบแล้วครับวันนี้ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นกำลังถอยกันเข้ามา เดี๋ยวบ่าวตุ้ยมื้อนี้บ่าวตุ้ยสิพาคุยกับผู้ลังคนผู้หนึ่งครับ ผู้หนึ่งผู้น้อง เพิ่นกำลังมาตัวช่วงนี้ เพิ่นมานำตัวบ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นมานำนี่เพิ่งเห็นเพิ่นย่างลงจากรถบัส นี่ครับ อ้าวสวัสดีครับเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจ้าครับผม
มากับใครอ่ะ
มากับรถพี่ดลครับ
รถสาวน้อยแล้วเหรอคันนั้นเหรอ
ครับผมครับผม
อ้าว ไม่รู้นะว่ามาด้วยอ่ะ เอาจะบอกแล้วว่าสังกะสีก็มาตามมานะ ผู้จัดคนเจ้าเก่าบ่ เจ้ามาขึ้นนี่บ่แจกทองอีกแล้ว สี่งานโอ้ อ้าว ยังไงได้มาวันนี้ว่างหรือยังไงสะดวกหรือว่า
สะดวกครับสะดวกครับ
เต็มใจมาเลยใช่ไหม
ครับผมถูกต้องครับ
แล้วเมื่อคืนนี้บอกพี่น้องหน่อยว่าคนเยอะไหมบอกหน่อยสิ
อ่า
เยอะมาก
คนเยอะครับ
เดี๋ยวว่า เพราะว่า บอกไว้อยู่ว่าถ้ามีโอกาสเรามาคุยกันนะ เดี๋ยวจะเอาชัดๆเลยนะวันนี้นะ
ครับผม
เอาชัดเจนเลยนะ
ครับผม
เราได้นอนยังนี่ถามจริง
ยังเลยครับยังเลย
ๆก็เหมือนกับพวกพี่ละมั้งก็ไม่ได้นอนด้วยกันเลยเนาะ
ครับผม
ก็เมื่อคืนนี้ก็ออกมาก็ประมาณตี 3นะ
ใช่ครับใช่
เพิ่งมาถึงนะนี่
ครับผม
แล้วนั่งรถมาได้นอนบ้างไหม
ยังครับยัง
เหมือนกันไม่ได้นอนนี่
ครับผมเหมือนกันเลยครับ
เอาทำไงได้ใจเรามาแล้วไง
ก็ สู้ๆครับ
เอาถามจริงนะเคยเป็น FC เคยดูแต่ใช่ไหม
ครับผม
เคยดูแต่ แบบในคลิปในอะไรเห็นพวกพี่ไปใช่ไหม
ครับผม
แล้วเป็นไงเห็นไหมนี่มันไม่ได้สะดวกอย่างที่คิดนะบอกไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มาก็ไม่ใช่มาปั๊บจะได้นอนเลยนะ
ครับผม
นี่มันก็ สถานที่ก็แบบบางทีมันไม่เอื้อ
ครับผม
แต่ถามว่ามันโอเคมีร่มมีอะไรอยู่แต่ มันไปปล่อยไหมก็มีฝนนิดๆหน่อยๆก็
ครับผม
เห็นแล้วเดี๋ยวถามก่อนถามความรู้สึกก่อน
ครับผม
ตอนแรกคิดว่าไงอะเท่าที่เราดูในคลิปอ่ะ
ก็ผมก็สงสารพวกพี่ๆด้วยครับผม
อันนี้จากใจใช่ไหม
ครับผมถูกต้องครับผม
สงสารอยู่ใช่ไหมสงสารเรื่องอะไร
ครับผม ก็สงสารนะพวกพี่ๆที่ทำงานเหนื่อยครับ หนักๆก็ สู้ครับ
แต่มาเห็นแล้วมันอันนี้ก็เพิ่งมา
ครับผม
เพิ่งมาแบบต่าง ก็เคยเห็นอยู่ไปอยู่ไม่ใช่นอกสถานที่นอกกรุงเทพปริมณฑลอยู่ไม่ใช่เหรอที่ไหนนะ
ไป
ที่ไหนนะเห็นอยู่
ตอน
งานที่จังหวัดอะไรวะที่ไหนวะ
อะไรนะอะไร
ที่ไหนวะ แต่ก็ไม่กระแต่มันก็ยังไม่ได้เนี่ยมาสัมผัสจริงๆนะวันนี้ใช่ไหม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวคอยดูแล้วกันจะเป็นยังไง อ๋อเห็นแล้วสงสาร
ครับผมสงสารมากครับ
จริงๆเหรอ แล้วใจหนึ่งก็ชอบน้องด้วยเนาะ เพราะว่า เราเคยเห็นแล้วว่าเห็นเราครั้งแรกที่ไปหาที่ครั้งแรกที่หมอชิด
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
พี่ก็ทักถามอยู่ที่ข้างลำโพงใช่ไหม
ครับผม
จำได้ใช่ไหม
จำได้ครับจำได้
ก็อันนี้ก็คิดว่าเฮ้ยไม่คิดว่าจะแค่มาดูชื่นชมเฉยๆไม่คิดว่า จะมานะจริงๆไม่ได้คิดว่าจะมาอะไรเลย ถามก่อนนะ เอกนี่เป็นคนจังหวัดอะไร
ผมคนจังหวัดตรังครับผม
อาจจะหลายช่องถามแต่ไม่เป็นไรแต่นี่คือสำหรับช่องพี่ไงเป็นคนจังหวัดตรัง
ครับ ครับผม
พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดตรังเลย
ครับผม
แล้วเข้ามากรุงเทพ นานหรือยัง
เข้ามาอยู่ในกรุงเทพปี31ครับ
แล้วได้กลับบ้านบ้างไหม
ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้กลับเลยครับ
เอาจริงๆเหรอ
ครับผมปีใหม่ไม่ได้กลับครับ
เฮ้ยปี31มัน30
สาม
อย่าบอกนะมาตั้งแต่เด็กๆเลยวัยรุ่นตั้งแต่เด็กๆเลยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ครับ ก็ตอนนี้อายุ41ปีครับ
อ๋อถูกแล้วแหละน้องเรียกน้องถูกแล้วโอ้ พอมาจากบอกอายุเท่าไหร่แก่แล้วแหละ <laughs> อ๋อมาอยู่ตั้งแต่ปี31
ครับผม
มาทำอะไรแรก
ก็ตอนแรกๆก็เคยเป็นเป็นรปภ
ๆอ๋อมาทำรปภ
ครับแล้วก็ออกจากรปภแล้วก็อยู่ของคอนเสิร์ตของเอกชัยศรีวิชัย
โอ้สมัยนั้นเขาดังมากเลยเหรอพี่เอกชัยน่ะ
ครับผม
โอ้สมัยดังๆเลยใช่ไหมหรือว่าตอนนั้นก็
ครับผม ตอนนั้น
มาดังสุดๆพีคสุดเมื่อปีเท่าไหร่40 50หรือเปล่า
ครับผมถูกต้องครับ
อ๋อเราไปกับเอาเพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับพอดีผมก็
ไปทำอะไร
ช่วงนั้นก็เคยทำเกี่ยวกับคอนวอยครับ
ออกคอมเวทีเหรอ
ครับผม
ออกถามหน่อยว่าออกงานบ่อยไหมตอนสมัยตอนนั้นดังๆ
บ่อยครับบ่อย
ทุกวันเลยเหรอ
ครับผมทุกวัน
แล้วเวทีใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ก็เหมือนกันเลยครับ
ก็เหมือนกันกับเราเหรอแต่มันคนละอย่างกันแต่ก็นั่งร้านเหมือนกัน
ครับผม ก็เหมือนกันครับผม
จริงเหรอ
ครับผมถูกต้องครับ
อ๋อแสดงว่า
เหมือนกัน
อยู่กับพี่เอกชัยอยู่กี่ปี
ครับผม ก็อยู่กัน3 ปีอะครับที่ผมอยู่
เหรอแล้วทีนี้ก็
ครับ
ไปไหนต่อ
ก็
ออกจากนั้น
ออกพอไม่มีงานฝั่งนั้นแล้วก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพอะ ขึ้นมา
เอาสมัยก่อนทัวร์ใต้เหรอ
ครับผม ทัวร์ใต้ตลอดเลยครับ
พี่ไม่รู้ว่าทัวร์แบบทัวร์แทบทุกจังหวัดเลยเหรอ
ครับผมถูกต้อง
จริงเหรอเนี่ย
ครับทุกจังหวัดเลย
อ๋อเคยทำกับเบื้องหลังคอนวอยมาก่อน
ครับผม
อ๋อมีหน้าล่ะแล้ว ใจเราก็ชอบอยู่แล้วเนาะ
ครับผมถูกต้องครับ
แล้วพอหลังจากนั้นก็ทำรับจ้างโน่นนี่นั่นไป
ครับผม
ทุกอย่างแล้วทีนี้ ยังไงได้มาดูสาวน้อย
ก็ชอบตั้งแต่เด็กๆเลยครับตอนนั้น
เอาดีๆ
ครับผม
เคยได้ยินอยู่เหรอ
ครับผม
ไม่เอาที่มาดูติดตามสุดคือ
ตอน ตอนเล็กๆอะครับตอนนั้นแล้วก็แม่ก็พาไปดูหมอลำ
อ๋อคือไม่ได้เฉพาะสาวน้อยดูหมอลำ
ครับผม
ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยถามจริง
รู้ครับรู้
เอาดีๆ
รู้
จริงเหรอ
ครับผม
แล้วทีนี้มาดูนี่สาวน้อยได้ไงอะ
ชอบมากเลย ก
เอาจากคลิปแรกเลยเอาแรกๆเนี่ยได้ดูได้ไง
็ ครับ
ติดตามตอนไหน
ติดตามที่ในยูทูบด้วยครับตอนนั้น
น้องมายังตอนนั้น
ตอนนั้นน้องยังไม่มาครับ
เอาจริงเหรอ
ครับผมตั้งแต่ปู่สงครามอยู่ครับพี่
สงกรานต์เหรอพ่อสงกรานต์น่ะเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยดูขนาดนั้นเหรอตั้งแต่บอสมาทำคลิปแรกๆเลยเหรอ
ครับผมถูกต้องครับ ครับผมถูกต้องครับ อันนี้เรื่องจริงครับผม
เอาคลิปแรกดูอะไรจำได้ไหมพอจำได้ไหม
คลิปแรกผม
ตั้งแต่พ่อแหลมหรือเปล่ากับพ่อแหลมหรือเปล่า
พอจำไม่ได้ ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อแล้ว
ตอนนั้น
ทำไมสนุกดีเหรอ
ก็ ผมชอบครับผมชอบมากเลยครับผมถูกต้องครับผมรักผมชอบมากเลย
เอาจริงอ่ะเนี่ย พอปั๊บ ก็ ติดตามมาอยู่
ครับผม
แล้วเคยได้ไปดูไหมตอนที่มากรุงเทพ
เคย
ช่วงหนึ่ง
ไปดูอยู่
โอ้จริงเหรอแต่ก็ไม่ได้ว่าเข้ามาจากขนาดนี้
ครับผม ครับผม
แล้วทีนี้ พอมาติดตามจริงๆคือตอนน้องเข้ามาเหรอ
ครับผม
จะบอกแล้วว่าดูตั้งแต่คลิปแรกเลย
ถูกต้องครับ
น้องที่มาออดิชั่นนะ
ครับผม
แน่ใจ
ครับ
ใส่เสื้อสีอะไร
รู้สึกว่าน่าเป็นสีแดงครับตอนนั้นอะที่ผมดู
<laughs> บ้าสีขาวกางเกงดำ
ใช่ใช่เปล่าสีแดงอ๋อ
อ๋อแล้วทีพอน้องหญิงเหรอ
ครับผม
ก็ดูเลยเหรอ
ครับดู น้อง
ชอบเลยเหรอ
ครับผม
ชอบถึงขนาดเหมือนกับคนอื่นเขาไม่แบบดูจนขอบตาดำดูจนแบบ
อ่า
ติดตามดูทุกคลิปเลย
ชอบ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 เหมือนในแบบตาดำอะครับ
จริงเหรอ
ครับผมถูกต้องครับ
แล้วทีนี้แล้วนึกยังไงถึงเล่นวันนั้นนึกยังไงถึงมา
ก็ ผมก็ ถือว่าเป็นลูกของผมด้วยครับ
โอ้ชอบรักเหมือนลูกเหมือนอย่างที่คนอื่นเขารักกันแหละ
ครับผม ถูกต้องครับ
แต่เราก็ไม่ได้ว่าเรามีทุนมีรอนมากมาย
ครับผม
เราก็ไม่ได้มีอะไรจะให้แต่คือคิดว่าเฮ้ยเราเข้ามาเผื่อมีอะไรมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยวะ
ครับผมถูกต้อง
เต็มใจอยากมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
จนวันที่แบบ มาคนมารู้จักมากที่สุดคือวันที่ <laughs> บอสถ่ายใช่ไหม
ครับผมถูกต้องครับ
ได้ดูตัวเองบ้างไหม
ก
วันที่ว่านั่งเฝ้าเต็นท์มากลัวเต็นท์หายที่บอสลงได้ดูบ้างไหม
็ อ๋อ ดู ดูอยู่ครับ
แล้วได้หัวเราะตัวเองบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย
ก็ไม่มีครับไม่มี
อ๋อคือ พอหลังจากที่แบบอันนี้ผมที่พูดคือแบบ เอกอาจจะพูดอธิบายไม่ถูกไงหมายความว่าอยากเฮ้ยเราไม่มีทุนมีรอนแต่เราชอบน้อง เราจะทำไงดีวะใช่ไหม
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม เรามาปั๊บ ก็ เท่าที่พี่เห็นวันแรกคือตรงห้าแยกที่ทำเต็มที่มา ไม่ใช่หลังจากที่หมอชิดแล้วเราไปเล่นที่อะไรวะแถว
ที่
ลาดกระบัง
ลาดกระบัง
ที่เราไปด้านหลังพี่เห็นอยู่ใช่ไหม
ครับผมครับ
ก็ไปปั๊บบอกเฮ้ยทำยังไง แต่เขาไปหาบอสหรือเปล่าใช่ไหมวันนั้นเห็นเดินวนกับบอสอยู่
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็เอ๊ะจะทำไงทีนี้ก็ เห็นส่องไฟวันนั้นเลย
ครับผม
บอสแล้วบอสว่าไงบ้างวะวันนั้นอ่ะ
ก็ วันนั้นก็บางทีก็ไป กับบอสอะครับแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไม่ว่าครับไม่ว่า
บอสแกก็ไม่ได้ว่าเนาะ แล้วถามจริงบอสใจดีไหมใจดีนะ
ใจดีมากเลยครับผมยอมรับ
แกก็ควักโน่นควักนี้ให้อยู่นะแต่แกไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่
ครับผม ครับผมถูกต้องครับ
บางทีพี่ก็มีแอบให้บ้างไม่มากไม่น้อยนะแต่คือให้พี่ก็ให้ด้วยใจเหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้ไม่ได้พูดดีใส่ตัวนะใช่ไหมเอกพี่ให้เองจริงเนาะ
ครับผมครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ก็ให้ถามกินอะไรบ้างโน่นนี่ก็หลังจากวันนั้นมาก็ก็รู้สึกว่า คนก็ตอบเราคนรู้จักเราเยอะนี่
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
มันเริ่มไม่คิดว่าคนจะรู้จักขนาดนี้ไหม
ผมไม่คิดเลยครับครับผมถูกต้อง
ไม่ได้คิดเลยนะ คิดว่าแค่จะมาช่วยมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าพูดอะ3 วันก็ไม่จบใช่ไหม
ครับผม
เอาเป็นว่าให้ถ้ามาอยู่กับสาวน้อยจริงๆอะทำเท่าที่ทำได้แหละหน้าที่เราคือถ้าบอสบอกประมาณไหนบอสก็คงบอกอย่างมั้งเนาะแล้วก็ให้คิดดีทำดีอ่ะให้คิดว่าเฮ้ยเรารักเหมือนลูกเราอย่างนี้ใช่ไหมถึงแม้เราจะไม่ได้ทำเต็มที่เพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงเราก็ทำเท่าที่ทำได้แหละอย่างที่เราเป็นอย่างนี้แหละให้คิดดีทำดีอย่างที่บอสว่าแหละให้เพื่อองค์กรเพื่อสาวน้อยเดี๋ยวก็อะไรเดี๋ยวดีสิ่งดีๆก็ตามมาเรามาด้วยใจใช่ไหม
ครับ ครับผมถูกต้องครับ
ไม่ได้คิดว่าเงินทอง
ครับผม
แล้วแต่
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเฮ้ยต้องมีชื่อเสียงหรือว่าอยากโด่งอยากดังอะไร
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ครับผม
เอาเป็นว่าพี่อวยพรให้เอกสู้ๆแล้วกันเดี๋ยวว่าพี่จะดูให้
ครับ
พี่ก็จะดูแต่อย่างที่เห็นน่ะเนาะ
ขอบคุณครับ
เอาโอเคไปพักผ่อนได้แล้ว
ครับ
อ้าวนี่ครับพี่น้องด้วยความฮักความแพงครับพี่น้องคำสิเว้าเบิดมือกับบ่จบดอกกับเอกเพราะว่าเอกดูแล้วเหมือนคนพูดไม่ค่อยเก่งด้วยพูดไม่ค่อยเป็นใช่ไหมยังไงก็ไปหานอนพักผ่อนดูเอาพวกพี่ทำไงนอนก็นอนไปถ้าเราเลือกแล้วใต้รถก็นอนอะไรก็นอนไปเถอะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดหรอกอยู่ด้วยใจจริงๆอ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพอไหมครับเบื้องแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเอาผู้ใดยังมาท่านเขากลุ่มนะพี่น้องเหลืออีก5 มื้อครับพี่น้องก่อนสิปิดฤดูกาลบัญชีเดิมไม่ขายเดิมผู้ใดเมาแล้วกับบานนี้ก็น่าสิมีอาจสิมี3 มื้อนำบ่พี่น้อง180แม่นบ่ครับผมมั่นใจเตรียมตัวพบกับใหม่พัชรีครับพี่น้องแล้วก็เอาให้การสนับสนุนทีมงานเท่านั้นครับเด้อเบื้องหลังสุขุมคนเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยนำเบื้องแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทะยานเข้าสู่ 80,000 ซับนะพี่น้องฮะเอาไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ